วันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็เอาบอนสีสวยๆมัคควานรังสรรค์มาฝากให้ชมกันอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าเขาสวยมากๆเลย ใบสดใบแข็งแรงกัดสีชัดมากๆเลย และที่สำคัญเนาะเขาไม่ทิ้งใบทิ้งอะค่ะ แต่ว่าใช้เวลามานานมากเลยกว่าจะทิ้งใบ วิธีนี้ก็ทำง่ายมากๆเลย เราก็หาวัสดุเนี่ยไม่ยากค่ะ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเนาะเวลาแม่นิ่มอะ ไปตามตลาดเนี่ยก็จะมีแม่ค้าเอาน้ำหมักปลาแบบนี้มาขายนะคะ เพื่อนๆต้องสังเกตนะ ถ้าเกิดว่าเขาใช้น้ำหมักปลาลองถามเขาว่าหมักนานหรือยังต้องใช้น้ำหมักปลาที่นานๆนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยไม่ได้หมักเองนะคะ ไปซื้อตามตลาดนี่แหละค่ะ ซื้อมาขวดหนึ่งประมาณ 15 บาทอะค่ะ เอามาใช้ ถ้าเราปลูกบอนสีไม่เยอะเนี่ย 15 บาทเนี่ยก็ใช้ได้หลายเดือนเลยละค่ะ และอย่างที่สองนะคะ เพื่อนๆต้องมีนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาจะเข้ากันได้ดีกับน้ำหมักปลามากๆเลยค่ะ ปริมาณการใช้เราจะใช้น้ำหมักปลา 100 ซีซีนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย2ฝาค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำ10 ลิตรไว้เลยนะคะ หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปก่อนนะคะ2ฝาตามด้วย 100 ซีซีสำหรับ น้ำหมักปลาค่ะ และก่อนที่เราจะใช้นะคะเพื่อนๆต้องคนให้เขาเข้ากันก่อนนะ คนเข้ากันแบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ และทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาทีหรือ 15 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยเขาเข้ากันดีค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ 15 นาทีหรือ 10 นาทีแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็เอามาคนอีกทีนะคะ แล้วก็เราก็เตรียมไปราดรดกันเลยค่ะ วิธีนี้นะเพื่อนๆสามารถที่จะฉีดก็ได้ราดรดก็ได้นะคะ แต่วันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งเราใช้ราดรดเพราะว่ามันเป็นการที่ถนัดที่สุดของเราค่ะ เราจะราดรดนะคะ ต่อ 1 ต้นเนี่ยครึ่งแก้วพอค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยเนี่ยเราก็กะปริมาณดูว่าเราจะลดสักขนาดไหนนะคะ วิธีนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะใช้กับบอนสีต้นเล็กต้นใหญ่ได้เลย เขาจะ โตเร็วมากๆ แตกหลอดเร็วมากๆ แล้วก็ต้นแข็งแรงมากๆเลยล่ะค่ะ แต่อย่าลืมนะคะเพื่อนๆต้องใช้ 1 เดือนต่อ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะสลับใช้กับปุ๋ยชนิดอื่นๆ ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยเคยทำให้ดูแล้วนะคะ วิธีที่กล่าวมาเนี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปใช้ไม้ฟอกอากาศกับต้นไม้ฟอกอากาศไม้ผลของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าทางสวนของเราเนี่ยปลูกมะนาวด้วยเพื่อนๆ เราไปราดรดมะนาวนะคะ ยิ่งทำให้มะนาวลูกใหญ่ลูกใสลูกดกด้วยละค่ะ เราใช้เป็นประจำนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะว่าจะใช้แบบไหน ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยก็มีบอนสีสวยๆมาฝากกันทุกวันนะคะ เพื่อนๆคนไหนก็อยากมาเที่ยวมาชมฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ว่าเป็นยังไงมีจริงไหมเข้ามาได้เลยนะคะ เราอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เอาไว้วันหน้าเราจะเอาบอนสีสวยๆและต้นไม้ในสวนมาฝากกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ